คอลัมน์ คนปลายซอย ตะวันตกดินที่ภูกระดึง เคราะห์ดีของประเทศเนปาลนะ ที่นางพวงเพ็ชร ชุนละเอียด นางพญาก้นย่ามทักษิณเป็นรัฐมนตรีเมืองไทย ถ้าเป็นรัฐมนตรีเนปาลแล้วก็ คงมีโครงการสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นยอดเขา เอเวอเรสต์แถบเทือกเขาหิมาลัยไปแล้ว แต่น่าเสียดาย เพราะนางเป็นรัฐมนตรีเมืองไทย โครงการสร้างกระเช้าไฟฟ้าจึงถูกดันขึ้นแทนที่ภูกระดึงประเทศไทย จะบอกว่าเป็นการสืบสานงานทักษิณที่พยายามผลักดันมาครั้งสมัยเป็นนายกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คงไม่ผิด เรื่องสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงนี่ จะว่าไปแล้ว ผมว่าอาถรรพ์ป่าแรงมาก ไม่ใช่รัฐมนตรีพวงเพ็ชรเพิ่งจะมาริเริ่มผลักดันให้ทำในยุคนี้ หากแต่ผลักดันกันมาหลายยุคหลายสมัยเป็นระยะระยะในรอบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้ว แต่ไม่มีใครรัฐบาลไหน ลงมือทำได้สำเร็จ มาถึงรัฐบาลเพื่อไทยยุคเศรษฐา นางพวงเพ็ชรก็โหมโรงอีกครั้ง ในครม.สัญจรที่หนองบัวลำพูวานซืน รัฐมนตรีพวงเพ็ชรให้สัมภาษณ์นักข่าวว่า ได้เสนอของงบกลางจำนวน ยี่สิบแปด ล้านบาท เพื่อดำเนินการจ้างสำรวจออกแบบก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึง ก็ฮือฮาอื้อหือกันไปทั้งเมือง วิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่ ก็มีทั้งสนับสนุนทั้งคัดค้าน จนนายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานต้องออกมาอธิบายขั้นตอนให้ทราบ ว่ายังไม่มีการตกลงหรืออนุมัติให้สร้างแต่อย่างใด ต้องเข้าไปสำรวจเก็บข้อมูลสถานภาพทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และความเป็นไปได้ในโครงการก่อน โน่นแหละ อีกราวๆสองปี ราวๆกันยาหกแปดถึงจะได้ผลสำรวจ นำเสนอรัฐบาลตัดสินใจว่าจะสร้างหรือไม่สร้าง สรุปเป็นว่า สร้างไม่สร้างเป็นเรื่องวันหน้า แต่วันนี้นางพวงเพ็ชรขอ ยี่สิบแปด ล้านบาทก่อน อ้างเพื่อจ้างสำรวจออกแบบก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึง แหม เหมือนหญิงยังไม่มีผัว แต่ดันซื้อเปล ซื้อปลาตะเพียนแขวน ซื้อผ้าอ้อม ซื้อเสื้อผ้าทารกเตรียมล่วงหน้างั้นแหละ หาผัวให้ได้ก่อนเถอะแล้วค่อยซื้อไม่ดีกว่าหรือ มันจะได้ไม่ออกนอกหน้าจนประเจิดประเจ้อ อยู่ไปให้ถึงสองปี ผลสำรวจออกมาแล้ว ครม.ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว คอยออกแบบก่อสร้างนั่นก็ยังทัน ก็เชื่อแหละว่า เพื่อไทยหาเงินได้ใช้เงินเป็น แต่ตกเบ็ดในบ่องบประมาณไปใช้ตั้งยี่สิบแปดล้านแบบนี้ มันไม่ใช่ใช้เงินเป็น มันจะเข้าทำนองผลาญเงินเป็นมากกว่า ภูกระดึงเนี่ย ผมไม่เคยขึ้นไปหรอก แต่ฟังเขาเล่าว่า เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา รวมทั้งผีสางนางไม้เฮี้ยนนะ อย่าว่าแต่คนที่ขึ้นไป เข้าไม่ถึงสรรพสิ่งที่ธรรมชาติจัดสรรมอบไว้ให้เลย แค่ปีนขึ้นไป แต่ประพฤติไม่ดีงาม ปากพล่อยในวาจา เหยียบย่ำทำลาย หรือแค่เก็บใบไม้ไปสักใบ นั่นจะถูกสิ่งที่มองไม่เห็นสอนจนตระหนก ก่อนจะเข้าใจว่า อันภูกระดึงนั้น ธรรมชาติไม่ได้แต่งแต้มทุกสิ่งเพื่อคนโลภ หากแต่ธรรมชาติมอบภูกระดึงให้กับทุกคนที่เดินเท้าขึ้นไป แล้วภูกระดึงจะเชื่อมธรรมชาติเข้ากับจิตจักรวาล เป็นรางวัลเทพารักษ์ประทานให้เฉพาะผู้มุมุ่ง ผู้นั้นจะเข้าถึงว่า ภูกระดึงคือกึ่งกลางระหว่างสวรรค์กับภาคพื้นดิน ผมไม่เถียงกับใคร แต่อยากให้ข้อตระหนักคิดสักนิดว่า พยายามกันมา สามสิบถึงสี่สิบ ปี แต่เพราะเหตุใดจึงไม่มีรัฐบาลไหนลงมือสร้างได้เลย ซ้ำคนหรือรัฐบาลที่พยายามจะสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงนั้น ไม่มีใครเป็นอะไรหรอก แต่เท่าที่เห็น คนคนนั้นถ้าไม่พลัดพราย ก็ผิดหวังตกต่ำ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น ความจริงไม่ต้องสำรวจหรอก เพราะสำรวจกันมาหลายยุค จนงบสูญเปล่าไปมากต่อมาก จะประมวลผลสำรวจมาให้ดูก็ได้ ภูกระดึงตั้งอยู่บนความสูง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เมตรจากระดับน้ำทะเล ต้องเดินเท้าขึ้นไปบนยอดเขาประมาณ เจ็ด กิโลเมตร หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปี เปิดฤดูการท่องเที่ยว แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวกว่า ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คนขึ้นไปสัมผัสธรรมชาติ มีทั้งใบเมเปิลแดง ผานกแอ่น ผาลมสัก หลังแปเป็นจุดเหยียบสัมผัสแรกบนยอดภูกระดึง กรมอุทยานสมัยยังเป็นกรมป่าไม้ กระทรวงเกษตร จ้างบริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัด ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการกระเช้าลอยฟ้าภูกระดึง เมื่อปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม ผลศึกษา ผมอ่านจากเว็บไทยพับลิก้า สรุปได้ว่า ระบบนิเวศบนยอดภูกระดึง เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย การก่อสร้างกระเช้าลอยฟ้าอาจไม่มีปัญหาในการก่อสร้าง แต่จะมีปัญหาในการจัดการการท่องเที่ยวบนยอดภูกระดึง เพราะอาจมีความจำเป็นที่ต้องสร้างถนนหรือสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อนำนักท่องเที่ยวไปยังแหล่งท่องเที่ยวแต่ละจุด เพื่อให้สามารถท่องเที่ยวได้ภายในวันเดียว และเพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวทุกวัยทุกสถานะ ขึ้นไปท่องเที่ยวได้โดยสะดวก ผลศึกษาบรรยายสภาพภูกระดึงว่า เป็นอุทยานที่มีความสำคัญ ประกอบด้วยป่าหกชนิด คือป่าดิบเขา ป่าดิบแล้ง ป่าสนเขา ป่าเต็งรัง ป่าผสมผลัดใบ และทุ่งหญ้าเขตร้อน สภาพป่าผันแปรตามระดับความสูงของภูมิประเทศ ตั้งแต่ สองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตร พบพืชที่มีเฉพาะในประเทศไทย และในอุทยานภูกระดึงเพียงแห่งเดียว สิบเอ็ด ชนิด เช่นหญ้าในเต็ม หญ้าเอริโอโคลอนสยามคิวสโม เอื้องแสะภู พื้นที่ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ของอุทยานเป็นป่าไม้ สัตว์ป่าทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบแปด ชนิด แบ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีสัตว์ป่าสงวนหนึ่งชนิด คือเลียงผา สัตว์ป่าคุ้มครอง ยี่สิบเก้า ชนิด ลินชวา ค่างแว่นถิ่นเหนือ สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์สามชนิด เสือโคร่ง ช้าง หมาใน สัตว์ป่าที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์สามชนิด หมีควาย เสือไฟ และเม่นใหญ่ สัตว์ป่าสภาวะใกล้ถูกคุกคามสามชนิด นากใหญ่ภูเขา ชะนีมือขาว ลิ่นชวา นก มีสัตว์ป่าสงวนหนึ่งชนิด คือนกกระเรียน เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ชนิด ที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งหนึ่งชนิด คือนกกระทาดงแข้งเขียว สัตว์เลื้อยคลาน มีสัตว์ป่าคุ้มครองเจ็ดชนิด เต่าเหลือง เต่าดอย สัตว์ป่าที่มีสภาวะใกล้ถูกคุกคามหนึ่งชนิด คือแย้อีสาน สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก มีสัตว์ป่าที่ถูกคุกคามหนึ่งชนิด ได้แก่กบห้วยขาปุ่ม ปลา เป็นสัตว์น้ำที่มีแนวโน้มสูญพันธุ์สองชนิด ปลาดุกด้าน และปลาสร้อยน้ำผึ้ง แมลงป่าไม้ สัตว์ป่าคุ้มครองหนึ่งชนิด คือผีเสื้อถุงทองป่าสูง ครับ นี่ผลสำรวจเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว ปัจจุบันจะเสื่อมสูญหรือจะเพิ่มพูนก็ไม่ทราบ แต่บอกได้อย่าง ขนาดไม่มีกระเช้าไฟฟ้าขึ้นไป แค่ ห้าถึงหก หมื่นคนเดินเท้าขึ้นไป สัตว์ป่ายังมีแนวโน้มสูญพันธุ์ ถ้าทำกระเช้าไฟฟ้าขึ้นกันไปเป็นแสนๆคนต่อปี และต้องถางป่าทำถนนเข้าไปยังจุดท่องเที่ยวชมวิวในแต่ละแห่ง ซ้ำต้องสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับคนทุกชนิดทุกประเภทที่ขึ้นไป ยังไม่ต้องพูดถึงที่พัก เอาเฉพาะที่ชิม แชะ ฉี่ สักสิบยี่สิบปี ภูกระดึงจะแปรสภาพไปขนาดไหน ไม่อยากคาดเดากับฝีมือมนุษย์ และแน่นอน เมื่อขึ้นไปง่ายและไปกันมากๆ ความโลภจากรายได้ ก็พร้อมสนองตอบคำเรียกร้องความสะดวกสบายจากมนุษย์ผู้ทำลาย และนั่น โลกวัตถุก็จะยึดครองโลกธรรมชาติ ภูกระดึง ที่การเดินเท้าขึ้นไป คือสัญลักษณ์ที่ทุกคนภูมิใจเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ก็จะหมดไป ขึ้นภูกระดึง ก็ไม่ต่างขึ้นตึกใบหยก หรือกระเช้าไฟฟ้าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเพื่อไทยล่ะ เปลวสีเงิน หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก